ทักทายสวัสดีพี่น้อง สาวสว่างมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วจ้า กับอีกมื้อหนึ่งของเช้าวันเสาร์พี่น้อง เอามื้อนี้สาวสว่างได้หยังกินน้อมื้อนี้ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่พี่น้อง <laughs> แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่มาเด้อแซ่บๆนำกัน พี่น้องเอ้ย มาซิมมึงดูมันเป็นจั่งใดแน่นี่ <laughs> เช้าวันเสาร์พี่น้อง บ่แดดเลยพี่น้องเอ้ย อากาศดีมื้อนี้แต่ว่าเอาอยู่ ซิมมึงก่อน ก็แซ่บอยู่พี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มมาเด้อพี่น้องเด้อ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ สำบายกันดีสุผู้สุคนอยู่ดอกเนาะจ้าเนาะ อากาศร้อนอ้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตบาดคำเด้อ <laughs> ผู้เพิ่นกินกับข้าวก็แซ่บอยู่พี่น้อง หน่อไม้ส้มมันบ้านนายม เพิ่นยำตอนน้อยๆดีๆพี่น้อง หน่อไม้ส้ม ได้หยังกินแน่น้อพี่น้อง <coughs> เสาร์อาทิตย์ วันเสาร์นี่ สีส้มๆก็แซ่บอยู่พี่น้อง ขออนุญาตบาดคำผู้เพิ่นกินกับข้าว <coughs> สาวสว่างมาตักกิน ผู้เพิ่นคลำเพิ่นก็กินบ่ได้เด้เนาะพี่น้อง เจ็บแข้งเจ็บขา พอได้พูดได้จากับพี่กับน้องเขาเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ใบมะกรูดก็หอมแซ่บพี่น้อง ใส่เทิงผักอีตู่ ใส่เทิงอันใบบักกูดพี่น้อง สาวสว่างอ่อมใส่ไก่ อ่อมไก่ใส่หน่อไม้ส้มน้ำอุจุ <laughs> น้ำอุจุสีส้มๆพี่น้อง ได้กำไลอินเดีย <laughs> มักใส่เครื่องประดับพี่น้อง พอเป็นสีสันเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บพี่น้อง เอาข้าวมาคุยใส่แฮ่งสิแซ่บเนาะพี่น้อง แต่ว่าหมดแล้วนี่ <laughs> แกงหน่อไม้ส้มใส่น้ำอุจุ กินหมดแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บไปอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอา หาอยู่หากิน <coughs> คิดอยากกินหยังก็เฮ็ดกินเนาะพี่น้อง ตามนี่ละ อาหารท้องถิ่น <laughs> ตามอาหารท้องถิ่นเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังพี่น้อง <coughs> คิดฮอดคิดถึงพี่น้องเหมือนเก่าเช่นเดิมละ ใส่บักพริก 2-3 เม็ดกะเผ็ดพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่กะกินหมดละพี่น้อง แซ่บอยู่ กะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปแต่ละมื้อเนาะพี่น้องเนาะ กะแล้วแต่ผู้ใดอยากกินหยังกะมีเวลากะเฮ็ดกินพี่น้อง เฮาบ่มีเวลาเฮากะซื้ออยู่ตลาดกะมี มีขายสำเร็จกะแซ่บคือกันพี่น้อง แล้วแต่เฮามัก แล้วแต่เฮาสิหาเลือกกินเนาะพี่น้องเนาะ อาหารเฮา แต่ละภาคเฮานี่กะหลากหลายแนวกิน พอได้พูดได้คุยกับพี่กับน้องเฮา สาวสว่างกะคิดฮอดคิดถึงพี่น้องสุผู้สุคน มาให้กำลังใจสาวสว่างดีอยู่ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆเฮาสุผู้สุคนนี่ล่ะ เป็นกำลังใจให้สาวสว่างดีอยู่ ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ ผู้เข้ามาติดตามรับชม <coughs> ผู้มาใหม่ ผู้เข้ามารับชมใหม่ ผู้เพิ่นติดตามเก่า เพิ่นกะคอมเมนต์มาก็ดี กะคิดฮอดคิดถึงกันเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> มีหยังกะพูดคุยกันไป สาวสว่างก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่มีหยังดอก ก็อยู่จั่งซี้ล่ะ <laughs> ตามที่เห็น ตามที่เห็นนี่ล่ะพี่น้อง ก็ขอฝากด้วยเด้อพี่น้อง พี่น้องเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เฮา ขอบอยากอัน ก็อยากคิดฮอดพี่คิดฮอดน้องนี่ล่ะ ก็อยากเฮ็ด อยากเฮ็ดลองเบิ่งคือเพิ่น ก็ดีใจอยู่ที่ได้โอกาสมาเฮ็ด มาพูดมาคุยกับพี่กับน้องเฮาก็ได้ ก็ดีพี่น้อง ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกัน ก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ ขอฝากสาวสว่างคนอีสาน มื้อนี้กะสวัสดีจ้า